สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟังบลูทูธที่ใช้สำหรับออกกำลังกายโดยเฉพาะนะครับ ของยี่ห้อ Kawa รุ่น P ห้า นะครับสำหรับหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ สามารถใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android สามารถใช้ได้ทั้งฟังเพลงแล้วก็คุยโทรศัพท์ด้วยนะครับ หูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ ยังมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันเหงื่อนะครับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะครับ สามารถใช้ใส่ออกกำลังกายได้อีกด้วยนะครับ สำหรับจุดเด่นของเจ้าตัว P ห้า ตัวนี้นะครับ ก็คือแบตอึดนะครับ ชาร์จเพียงแค่ หนึ่ง ครั้งนะครับ สามารถฟังเพลงได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง ยี่สิบ ชั่วโมงเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเจ๋งยังไงบ้างนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าตัว P ห้า นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ เสถียรนะครับ เชื่อมต่อได้รวดเร็ว แล้วก็กินพลังงานน้อยนะครับ ลักษณะการสวมใส่เนี่ยก็คือจะแขวนอยู่ที่คอตรงนี้นะครับ อ่า แล้วอันนี้ก็คือเป็นหูฟังนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ magnet ด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่ เผื่อเวลาเราไม่ได้ใช้งานนะครับ เราสามารถแขวนคอแล้วก็แปะติดไว้ได้นะครับ อ่า อันนี้เป็นหน้าตาของหูฟังนะครับ ก็จะเป็นหูฟัง in-ear นะครับ รุ่นนี้นะครับ เสียงดีแล้วก็เบสหนักด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มที่ใช้ควบคุมการทำงานนะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ อันนี้เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ นี่นะครับ หรือว่ากดค้างเป็นการเปลี่ยนไปเพลงถัดไปนะครับ อ่า เรียกได้ว่ารุ่นนี้นะครับ เป็นหูฟังบลูทูธรุ่นสุดคุ้มนะครับ ก็คือราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็เสียงดีนะครับ แล้วก็แบตทนนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับ เสียงตรงกับภาพนะครับ เวลาดูหนังดู YouTube เนี่ย ไม่ต้องกลัวเลยว่าเสียงมันจะ delay นะครับ เรียกได้ว่าคุ้มมากๆนะครับ สำหรับหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ทาง ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าสามารถสั่งซื้อได้นะครับ ผ่านทางเพจใน Facebook ของผมที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ